มะนาวพริก โอ้
เฮ้ย มันขิง
สดๆอันนี้
ดอง
ปูแป้นยำ
ไอ้แป๋วมันบอกว่าให้ซอยไข่นี่
แล้วไงต่อ
ยัง
มีใส่อะไรบ้างพริกสด มะนาว
ไปล้างก่อน
มีน้ำเขียว
เดี๋ยวถามเมียสักคำไม่ได้กินไหมเนี่ย
โอ้
ตอนนี้ไงเดี๋ยวพอแล้วเดี๋ยว
ถามน้องเมียเรียบร้อย
แซ่บๆ
กินด้วยกัน
พริกเต็มเต็มจัดจัด
แกจะดราม่าทำไมวะ
ตามมาด้วย
หมดไปงั้นแหละ
นี่
เอาเผ็ดไหมอ่ะ
โอ้โหก็แซ่บเลยครับ
อะไรหรอ
นี่
เตรียม
อันนี้คือลาบปลาดุก
นี่เจอแล้ว
แซ่บแซ่บ นี่หนุ่มบาน้ำโอ้โหเสิร์ฟไม่ยั้งหนุ่มบาน้ำ
ไม่เอาไม่เอา
เอา
อ่ะนี่
อะไรเนี่ย
คะนี่ จ้าจ้าจ้า แล้วดู
ขอรับอะไร
ฝากกุ้ง5 โลด้วยได้เลย
ย่างข้างในครับกุ้ง
ไปถ่ายกุ้งยังอ่ะ ถ่ายกุ้งไป
ตามมาดูข้างนอก
ทานแล้วเหรอ
โอ้โห ยังไม่เสร็จ ดูเลยนะครับ อันนี้เป็น
นี่เป็น
เราไม่ต้องกลัวนะครับ
ของดิ้นได้
อันนี้ไม่ต้องกลัวนะ ว่าจะกินกุ้งไม่ได้
เ
นี่จะเดี๋ยวจะโชว์วิธีการกินกุ้งที่ถูกวิธี
กลืออยู่นี่เกลือจ้าจ้าเดี๋ยวนี่
อันนี้
อันนี้แกะแล้ว
ล้างด้วยน้ำสะอาดต้องใส่เกลือด้วยไหมเนี่ย
ใส่
ใส่เกลือด้วยครับล้างโควิดนี่การล้าง เราซื้อมาเราล้างก่อน
จ๋า
ดำเนินการโดย เชฟใหญ่ จากแชงกาลีล่า
ก็เลยว่าไอเนี้ยน่าจะใช้
แล้วก็ตามด้วย
แตมอยากได้จาน
อันนี้ย่างเกลืออะไร อันนี้เลยนะปลาเลยนะปลากระพงย่างเกลือ
กระพง
ทอดน้ำปลาโอ้โหแหมพูดได้เร็วน่ากินอันนี้เป็ดปักกิ่ง
ได้
อันนี้
แตมขออัน
แช่เกลือให้มัน
เอาเหรอมันหนีบ
มีหนีบเพราะยังเป็นอยู่
มีหนีบด้วยมีหนีบด้วยเห็นไหม
อันนี้จากแพกุ้ง นั่นมา
สมุทรสาคร เจ้าของฟาร์ม
มาเลยไหมเขาบอกให้
แม่ครัวจากแชงกรีล่าเติมก่อนเติม อะไรไงโอ้โหแจ่มเลยแจ่ม ตามเข้าไปดูในครัวหน่อย ตอนนี้เมนูในครัวโอ้โห แม่บ้านชิมชอบใช้ มาเอง
ลาบปลาดุก
ลาบปลาดุกโอ้โหไหนขอชมหน่อย
ยำปูยำปู
ไหนขอดูลาบปลาดุกหน่อยมีแค่นี้เองจะพอกินเหรอเนี่ยปลาดุกอ่ะ
ไม่ตักไปแล้ว
เอาตักกันไปแล้ว อันนี้
ไปต้องตัก
นี่อะไร
ลาบ
นี่ปลาดุกโอ้โห
มื้อนี่แหละ
อันนี้ แซ่บอันนี้แซ่บ
แซ่บหลาย
โอ้โห สดสดครับสดสด อันนี้คือ
น่ากิน
เมนู ปูอะไร
ปูแป้น
ปูแป้น
ปูอะไรก็ไม่รู้
ปูแป้นยำปูแป้นสด
หนูจะพิสูจน์ว่ามันดียังไง
มันดียังไงพิสูจน์อ่ะ โอ้โหนี่
ยังไม่เสร็จเลยลูก
แผนกพิสูจน์เอ้ยเพิ่งดีเขาดู
อ๋อขอดูก่อน
ดิ โอ้โหมีพยาธิอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหนี่
นี่วิธีการกินต้องกดตรงนี้ลง
กดตรง
แต่อันนี้มันไม่อยู่แล้ว
โชว์หน่อยอ่ะ
นี่ไง
โอ้โห แผนกกินดิบนี่กระสือเปล่า โอ้โห
ถ้าเรากินไม่ได้นะเราเปิดตรงนี้ออก นี่
โอ้โหมีวิธีการกิน สดสด ขอบอกเลยปูแป้นอันนี้มาจาก
นี่
ไหนบางปะกง
นี่แบบมาทั้งผืน
โอ้โหอันนี้เมนูแบบ เมนูให้รู้ว่าเรากินยังไงเลี่ยงโควิด กุ้งจากสมุทรสาคร <laughs> ปูจากบางปะกงโอ้โห เต็มเต็มวันนี้เต็มเต็ม
กินกันที่ไหน
<laughs> แล้วถ่ายรูปไปก่อน
เรากินที่ไหนเรากินกันที่ไหน
ดูก่อน กินที่พระรามสอง <laughs> โอ้ให้รู้ว่า New Normal ยังถูกวิธีทำยังไง การใช้ชีวิตท่ามกลางโควิดเราจะเป็นยังไงก็ต้องมาดูกัน <laughs> โอ้ นี่ มะนาว
อ่ะใช่
มะนาวพริก โอ้โห
เฮ้ยไม่ใช่ มันขิง
สดสด อันนี้
ดอง
ปูแป้น ปูแป้นยำ
ไอ้แป๋วมันบอกว่าให้ซอยใส่ไอ้นี่
ได้ไงต่อ
ยัง
มีใส่อะไรบ้างพริกสด มะนาว
ใส่น้ำก่อน
มีน้ำเขียว
เดี๋ยวถามเมียสักคำไม่ได้กินไหมเนี่ย
โอ้โห
ตอนนี้ไงเดี๋ยวโอ้โหพอแล้วเดี๋ยว
ถามน้องเมียเรียบร้อย
แซ่บๆ
กินด้วยกันกินด้วยกัน
พริก เต็มเต็มจัดจัด
แกจะดราม่าทำไมวะ
ตามมาด้วย
หมดไปงั้นแหละ
นี่
เอาเผ็ดไหมอ่ะ
โอ้โหก็แซ่บเลยครับ นี่
กระเทียม
อันนี้คือลาบปลาดุก
นี่เจอแล้ว
แซ่บแซ่บ
นี่
นี่หนุ่มบาน้ำโอ้โหเสิร์
เนี่ย
ฟไม่ยั้งหนุ่มบาน้ำ
บอกปุ๊บเอาน้ำอะไร
ไม่เอาไม่เอา
เอา
อ่ะนี่จ้า
อะไรเนี่ย
นี่ จ้าจ้าจ้า แล้วดู
เอาน้ำอะไร
ฝากกุ้ง5 โลด้วย ได้เลย
ย่างข้างในครับกุ้ง
ไปถ่ายกุ้งยังอ่ะ ถ่ายกุ้งไป
ตามมาดูข้างนอก
นี่เอาพอทานแล้วเหรอ
โอ้โห ยังไม่เสร็จ โอ้โหค
พริกยังไม่ใส่
ลุกไปแล้วก็ไม่เห็นพริกเลยนะ
ใช่แต่ถ้าเผ็ดมากมันจะตายนะ นี่คือมีพริกแล้วเห็นเปล่า
ไปเอาจานมา
เห็นไหมเห็นไหมเห็นพริกไหม เห็นไหม
พี่ขอจานไป
แค่ไม่มี
พรีเซนเตอร์
อย่าเพิ่งหนูติดอะไร
อ๋อ พรีเซนเตอร์การกินปูดิบ
อย่าเพิ่งอุ้ย เราติดภารกิจ
ไป การกินปูดิบแบบ
อ่ะ นี่
ออกแนวปอบๆเลย นี่อ๋อวันนี้โชว์ลาบปลาดุก ขอดูแบบ
จังเลย
โอ้โหเป็นไงหน้าตาดีอ่ะ
เดี๋ยว
หน้าตาดี
ลาบปลาดุกเสร็จแล้ว
โอ้โห ลาบปลาดุกเสร็จแล้ว ขอชิมทั้งช้อนได้ไหม ไหนขอชิม หนึ่งก่อน
ปลาดุก ได้ยินว่าลาบปลาดุก
รสชาติดีอร่อยเปรี้ยว มาแล้ว จบ
ไม่มีน้ำ
อร่อย
นี่
ใจไกลอ่ะ
น้ำ นี่น้ำยำ
อืม อืมอืม อืมอืม
สด
โอ้โห เป็นไง
นี่ มันจะมีแบบนี้ใช่ไหมแข็งแข็ง
อ่ะ วิธีอ่ะ
เอากดมันหัก
โอ้โหมีวิธีการกินปูแป้น
พอเราหักใช่ไหมมันก็จะออกมาได้
ดิบๆอ๋อนี่ กดนี่มาก็จะเห็น
กินไปก่อน
นะ
ถ้ามีส้อม
ถ้ามีซ่อม
ก็ใช้ส้อมแทงเข้าไป
อ่า
ถ้าไม่มี
อ่า
เราก็หักเปิดตรงเนี้ย
หักเปลือก
หักลงไป
หักไปอ๋อ
นี่มันก็จะ สามารถเปิดออกมาได้
นี่การกินปูแป้นแบบ
นี่
และปานีต แล้วทำไง ซด
เขี่ยออกมาก่อนเขี่ยออกมารวมกันก่อน
เอาแกมาก่อน อ๋อแกมารวมกันก่อนโอ้โห
เป็นคำโตหน่อยเป็นคำโตหน่อย
โอ้โหอ่ะ
ตรงกลางจะแข็ง
เอออ่ะ
นี่
อ่ะ โอ้โหโหนะหมดกัน โอ้หน้าตาฟินอีกหน้าตาฟินโอ้โหมีต๊ด โอ้จบปิดการขายอันนี้ เด็กหญิงน้ำว้า ลองมั่ง กินเป็นเปล่าอันนี้นี่ได้วิชาจากพี่ก้าวมานี่ <laughs> นี่ ไหนหันหน้ามาเดี๋ยวดิ ให้เห็นการกินหน่อย ให้เห็นวิธีโอ้โหอายอีกมีอาย แต่ไอตัวนั้นไม่อายเลย ไอตัวนั้นกินเฮ้ยเล่นเป็นตัว อันนี้มาแบบเป็นตัว โอ้โห
ทำความสะอาดขาก่อนเดี๋ยวน้ำหยด
อันไหน โอ้โหตาบาบาดขาอ่ะ โอ้โห สุดติ่งอ่ะ
หักเสร็จปุ๊บกัดเลย
มีหักเสร็จแล้วปรับเลย
ใครไปหาทิชชู่ให้หน่อยดิ
อือหือ
โต๊ดไป
อืม
จริงอะอยากจะหวานนี่
อืม
ไอ้ไม่เห็น
เป็นไง
กัดให้มันเอาตรงกลางเข้าไปเลย
โอ้โห
ฟันไม่ดีเท่าไหร่
วันไม่ดีเท่าไหร่ อือหือ อ้าว
ทิชชู่ให้เอาทิชชู่ให้มีก่อน
โอเค ภารกิจการกินโอ้โหนี่ ไม่ว่ารุ่นเล็กรุ่นใหญ่ติดใจกันนะเอาคุณยายโอ้โหถ่ายไม่ทัน ถ่ายไม่ทัน
เดี๋ยวคุณยายไปน้ำตาลปึกมาก่อนนี่
อ๋อ มันยังขาดอยู่ใช่ไหม
ไม่มันต้องใส่น้ำตาลปึก
ต้องใส่ปลาปึกด้วย
ใช่
นี่ไงใครบอกไม่มีพริก
อันนี้เมนูเด็ดเลยเมนูเด็ดเลย
เห็นไหมพริกพริกพริก
อันนี้เมนูแบบขึ้นชื่อเลยอ่ะ
เดี๋ยวรอผักก่อน
นี่ มีใส่น้ำตาล มีน้ำตาลปึกอันนี้มาจากเพชรบุรีนะเนี่ยน้ำตาลเนี้ย
ใช่ใช่
มาจากยอดตาลเลยเนี่ยโอ้โห
นึกว่ามาจากเลสโซนหมดเลย
มาจากยอดตาลตอนนี้100 กว่าคน
พอแล้วอ่ะพอแล้วอ่ะพอ เป็นร้านเลย
แต่เราซื้อมานานแล้ว โดนน้ำตาลนี้โดนกักตัวแล้ว14 วัน
โอ้ยเกิน
ไอหมูอ่ะทำอะไร
เอาทุก
อ่า
หมูยะปิ้งปิ้ง
คน ถ้าเข้ามาแล้วกรุณา
อ่า
อบลมอบควันร้อน
เช็ดเท้านิดนึงนะคะ
อ่า
ไหม
อ่ะได้ได้ได้
อ่า
ต้องการความสะอาดค่ะ
เฮ้ยเห็นนะครึ่งหนึ่ง
โอ้โห
เตาว่างไหมจะทอดปลาแล้ว
โอ้โหมีกัน
มาแจ้งทุกท่านโปรดทราบใครไม่มีงานอะไรกรุณาออกจากครัว
โอ้โหเวลากระจรเนี่ย
เดี๋ยว เส้นทาง
แมสอะมีกันบ้างไหมแมสอะ
แม่มีค่ะแต่อยู่ในรถนี่ไง
อ๋อโอเคโอเค
เราสักครู่แม่บลูทูธ
แมสบลูทูธ
ขยับได้ไหม
ตามมาดู โหหลายแผนกมากอันนี้ ทำอะไรครับอันนี้
อะไรนะน้ำจิ้ม
น้ำ
ปลาทอดน้ำปลา
โอ้โหน้ำจิ้มสำหรับปลาทอดน้ำปลา
แล้วก็ยำอะไรว่ายำปู
โอ้โห ยำปู
เดี๋ยวอบก่อน
เป็นไงสลบยังเนี่ย
ยัง
ยังสู้
มันสู้ค่ะเอาสู้ชูสองนิ้ว
<laughs> อันนี้ปลายังนอนนิ่งอยู่
มา